ครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับนนท์เมืองชลนะครับ วันนี้จะ มานำเสนอ พระหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ นะครับ เป็นพระเนื้อว่านนะครับ เป็นว่านมงคลนะครับ ว่านร้อยแปดนะครับ นะครับ นะครับมีกากยายักษ์นะครับมีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับเม็ดสีขาว ที่อยู่ในองค์พระหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ นะครับ เราจะส่องดูเนื้อนะครับ นะครับเม็ด แดงเม็ดส้มนะครับ ที่อยู่ในองค์พระนะครับ ครับ ด้านหลังนะครับ นะครับเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ เป็นมวลสารนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับสองสี่เก้าเจ็ด นะครับองค์นี้ ล้างดูมวลสารนะครับด้านหลังนะครับ ครับหนึ่งองค์ ครับอันนี้อีกหนึ่งองค์นะครับ ครับ ครับมีว่าน มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับกากยายักษ์ ครับ หลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ด ครับ ครับความเหี่ยวฉ่ำของเนื้อนะครับ จะเป็นด้านหลังนะครับ ครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ กากยายักษ์นะครับ ครับด้านหลัง ก็จะมีความ สวยงดงามนะครับ ครับหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ